สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราก็จะยังวาดการ์ตูนจากโปเกมอนนะครับ เป็นตัวการ์ตูนชื่อว่าบาชาโมนะครับ บาชาโมเป็นโปเกมอนธาตุไฟเนาะ น้องๆหลายคนก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ อันดับแรกเลยเรามาวาดกันเลยนะครับ อันดับแรกวาดตัว V นะครับ ตัว V ที่กว้างๆหน่อย แน่นอนนะครับ เราจะวาดบาชาโมที่แบบหัวโตๆหน่อยนะครับ ตัวเล็กๆเป็นลักษณะจีบินะครับ เราจะจีบิได้แค่ไหนก็ค่อยดูกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรนะครับ เปิดรูปมาดูรูปแล้วก็วาดตามไปเลย แต่จะแปลงให้มันวาดง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนที่เป็นเขานะครับ วาดลงมาปึ๊บ แล้วก็ขีดออกมาด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาของบาชาโมนะครับ ปับ แล้วก็เป็นตาด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเป็นประมาณเป็นขนด้านข้างของปากนะครับ หน้าตาของบาชาโมจะคล้ายๆกับเหยี่ยวเนาะ เราก็จะมีจะงอยปากนะครับ ป๊อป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 มันอยู่ในภาคไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไป search หาใน Google นะครับ น้องๆบางคนขอมาให้วาดตัวอะไรแต่ว่าชื่อก็พิมพ์ผิดนะครับ search หาแล้วก็หาไม่เจอนะครับ แล้วพี่ก็ถามว่ามันคือตัวไหนน้องก็บอกว่าไปหาใน Google สิพี่ คือหาไม่เจอนะครับ เราก็จะยุติการสนทนากันไป นี่คือปากนะครับ ปากของบาชาโมหน้าของบาชาโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาตรงไหนดีเอ่ย ดูท่าจะเป็นส่วนที่ไม่ง่ายเลยนะต่อไป วาดส่วนของผมนะครับ ผมก็จะกึ่งกลางของหัวจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะตกลงมาประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็ขีดไปเลยปุ๊บ ต่อมาก่อนจะขีดตรงส่วนอื่นๆนะครับ เราจะมาวาดในส่วนของลำตัวบาชาโม่นะครับ ซึ่งก็ รายละเอียดมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ จริงๆควรจะร่างดินสอก่อนนะครับ แต่ตั้งใจว่า ช่องนี้ จะ ไม่ร่างดินสอแล้วนะครับ เราจะใช้ปากกาด้ามเดียวนะครับในการวาด ต่อมาก็เป็นแขนนะครับ เราก็วาดเป็นหัวไหล่ออกมานิดนึงนะครับ เป็นหัวไหล่แล้วก็ยาวออกมาเป็นแขนนะครับปึ๊บ ปึ๊บ แย่แล้วนะครับ บาชาโม่ของเราคงจะได้แค่ครึ่งตัว เสร็จแล้วก็แขนนะครับ กะมาประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ แขนมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ยาวลงมา แต่ว่า มัน ไม่มีโครงสร้างของแขนเนาะ เราจะวาดเป็นส่วนของ นี่นะครับ เป็น ผู้ขนที่มือนะครับ แล้วก็ เป็นนิ้วนะครับ นิ้วก็จะแยกออกเป็น3นิ้วนะครับ ปึ๊บ นิ้วที่1นิ้วนี้ก็จะเป็นเหมือนกรงเล็บของนกนะครับ น่าจะเป็นประมาณเหยี่ยวหรือนกอินทรีนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ ก็จะมีน้องๆถามนะครับ ว่าเวลาพี่วาดพี่ได้ดูแบบไหม ก็ดูนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจำรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับ มันไม่ใช่ตัวการ์ตูนที่เราคิดขึ้นมานะครับ หรือว่า ไม่ได้ดูตลอดเวลา โอ้โห ตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ กระดาษเปื่อยเลย ต่อมาก็เป็นส่วนของ หัวลงมานะครับ แล้วก็เป็นยาวลงมาเป็นส่วนของหน้าอกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ลำตัวนะครับ กลายเป็นบาชาโม่ของเรานี้ไม่ใช่จีบิแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวคงจะไม่สุดกระดาษคงจะไม่ครบนะครับ อันนี้เป็นเอวนะครับ เอวลงมานิดหนึ่งก็จะแยกออกมาเป็นส่วนของขานะครับ ขาก็จะเป็นส่วนของสะโพกออกมาก่อนนิดนึง ยังไงดี แล้วก็ ยาวลงมานะครับ แล้วก็เป็นขายาวลงมา สุดกล้อง แล้วนี้ก็จะเป็น ผมของบาชาโม่นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาวาดมืออีกข้างหนึ่งอีกข้าง แล้วมือข้างนี้ก็ มี ส่วนที่เป็นพู่ขนนะครับ เหมือนอีกข้างนะครับ กล้องสั่นกล้องสั่น แล้วก็เป็นมืออีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพบาชาโม่นะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการวาดเนาะ อ๋อเหลือผมอีกข้างหนึ่งนะครับ วาดให้มันต่อเนื่องยาวลงมา การวาดรูปนะครับน้องๆก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดนะครับตรงไหนที่ผิดก็สามารถ แก้ไข ตามสถานการณ์นะครับ มีหางด้วยเพราะเป็นนกนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับบาชาโม จากโปเกมอนนะครับใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยน้องๆลองไปดูแล้วหัดวาดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับการวาดรูปนะครับสวัสดีครับ